สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอภิวรรณ ศรีแก้ว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรันพรหมจันทร์กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภคพร มันชิมวงศ์เลขที่ 31 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/5 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงาน IS เรื่อง ผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวค่ะ
Presentation หัวข้อการนำเสนอ 1. บทนำ ที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์ สมมติฐาน ตัวแปรที่ศึกษา และแผนการดำเนินงาน 2. เอกสารอ้างอิง เอกสารที่เกี่ยวข้อง 3. วิธีการดำเนินงาน อุปกรณ์และขั้นตอนการทำผ้ามัดย้อม 4. ผลการดำเนินงาน ผลการทดลอง 5. สรุปผลการดำเนินงาน สรุปผลการดำเนินงาน อภิปราย และข้อเสนอแนะ 6. ข้อมูลผู้จัดทำ บทนำ ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันผ้ามัดย้อมมีความนิยมในชีวิตประจำวัน จึงทำให้มีการผลิตผ้ามัดย้อมจำนวนมาก หลากหลายสีและหลายราคา ซึ่งผู้บริโภคต้องสูญเสียเงินในการซื้อผ้าย้อมสีซึ่งเป็นเงินจำนวนมาก ดังนั้นจึงมีความสนใจในการผลิตผ้ามัดย้อมสีจากเปลือกมะพร้าวขึ้นมา เพื่อใช้ลดต้นทุนในการซื้อผ้ามัดย้อม ผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวเป็นการใช้วัสดุจากธรรมชาติที่ได้มาจากท้องถิ่นมาสกัดสีเพื่อเป็นส่วนประกอบในการทำผ้ามัดย้อม ซึ่งในเปลือกมะพร้าวจะมีสารแทนนินที่สามารถช่วยให้ย้อมสีติด จึงทำให้เสื้อมัดย้อมที่ได้เนี่ยมีลวดลายและสีสันที่น่าสนใจค่ะ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาวิธีการทำผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าว 2. เพื่อทดสอบการติดทนของผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าว สมมุติฐานและตัวแปรที่ศึกษา สมมุติฐาน ถ้าเปลือกมะพร้าวแก่สีเขียวและสีน้ำตาล มีผลต่อการติดสีของผ้ามัดย้อม ดังนั้นผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีน้ำตาล มีการติดทนของสีได้ดีกว่าผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีเขียว ตัวแปรต้น เปลือกมะพร้าวแก่สีเขียวและสีน้ำตาล ตัวแปรตาม การติดทนของสีผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีเขียวและสีน้ำตาล ตัวแปรควบคุม ปริมาณของเปลือกมะพร้าว ชนิดของผ้าที่นำมามัดย้อม เวลาในการซักผ้ามัดย้อม ระยะเวลาการดำเนินการ สถานที่ศึกษา บ้านเลขที่ 153 หมู่ 5 ตำบลยางค้อม อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. นำวัสดุที่ไม่มีประโยชน์มาเพิ่มมูลค่าใหม่ให้เกิดประโยชน์ 2. ผลิตภัณฑ์ที่ได้ไม่มีสารเคมี หรือสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย 3. เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น เอกสารอ้างอิง มะพร้าว มะพร้าวเป็นพืชยืนต้นชนิดหนึ่งอยู่ในตระกูลปาล์ม สามารถใช้ประโยชน์ในหลายทาง เช่น น้ำและเนื้อมะพร้าวอ่อนใช้รับประทาน เนื้อในแก่นำไปขูดและคั้นน้ำกะทิ กะลานำไปประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ เช่น กระบวย และเปลือกมะพร้าวใช้เผากันยุง หรือต้มเอาสีมาย้อมผ้า ชนิดของผ้า คอตตอน 100% ผลิตจากเส้นใยฝ้ายได้มาจากการนำเส้นใยของปุยฝ้ายนำมาปั่นจนเกิดเป็นเส้นด้าย แล้วจึงนำมาทอหรือถักได้เป็นผืนผ้า ผ้ามัดย้อม คือการทำให้ผ้าเกิดลวดลายต่างๆ โดยใช้เทคนิคในการมัดผ้าแล้วทำการย้อมผ้าโดยใช้สีจากธรรมชาติหรือสีสังเคราะห์สำหรับย้อมผ้า เพื่อให้ผ้ามีสีสันสวยงาม และเกิดลวดลายจากการมัด ม้วน พับ ขยำ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นั้นเรียกว่าผ้ามัดย้อม สีย้อมผ้าจากธรรมชาติ ทรัพยากรต่างๆ ที่นำมาประยุกต์ใช้ในการทำสีได้ง่าย โดยสกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติ เป็นสีที่ได้จากส่วนต่างๆ ของพืช เช่น ต้นไม้ เปลือกไม้ ราก แก่น ใบ และผล วิธีการทำผ้ามัดย้อมจะมี 2 วิธีคือการย้อมเย็นและย้อมร้อน การย้อมเย็นก็คือจะใช้ในสีสังเคราะห์ และก็ใช้ในน้ำอุณหภูมิปกติ ส่วนการย้อมร้อนก็คือจะใช้น้ำร้อนในการต้ม ซึ่งในการย้อมร้อนเนี่ยส่วนมากจะใช้ในการย้อมผ้าที่สกัดสีจากวัตถุดิบธรรมชาติค่ะ การย้อมสีผ้าจากเปลือกมะพร้าวจะใช้วิธีการแบบย้อมร้อน วิธีมัดลายผ้า 1. นำผ้าใยธรรมชาติมาพับให้มีความกว้างประมาณ 1 นิ้ว พับเข้าสู่กึ่งกลาง ทั้งจากทางซ้ายและทางขวา 2. เมื่อพับจนถึงตรงกลางแล้วให้นำเศษไม้ชิ้นเล็กๆที่เตรียมไว้มาวางทั้งด้านบนและด้านล่าง จากนั้นพับเข้าสู่ศูนย์กลาง พยายามพับให้แน่นๆ 3. พับไปเรื่อยๆจนเหลือขนาดเศษไม้ จากนั้นใช้หนังยางรัดให้แน่น ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ้ามัดย้อมหมู่บ้านคีรีวงศ์ หมู่ 4 ตำบลกำโลน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช
อุปกรณ์และขั้นตอนการทำผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าว วิธีการดำเนินงาน อุปกรณ์ 1. ผ้าสำหรับมัดย้อม 2. ภาชนะ 3. มีด 4. หม้อ 5. ไม้คน ส่วนผสม 1. เกลือ 2. ปูนแดง 3. น้ำ 4. เปลือกมะพร้าว ขั้นตอนการทำผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าว 1. นำเปลือกมะพร้าวมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ 2. ต้มน้ำให้เดือด 3. ใส่เปลือกมะพร้าวที่ฉีกไว้ จากนั้นคนเรื่อยๆประมาณ 3-4 ชั่วโมง จนน้ำเป็นสีน้ำตาลเข้ม 4. กรองเปลือกมะพร้าวออก 5. นำผ้าที่มัดไว้แช่เป็นเวลา 1 คืน 6. นำผ้าไปแช่น้ำปูนใสเป็นเวลา 1 คืน 7. นำผ้าที่แช่น้ำปูนใสตากให้แห้งแล้วซักประมาณ 2-3 ครั้ง ตัวอย่างภาพผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีน้ำตาลและเปลือกมะพร้าวแก่สีเขียวตามลำดับ ผลการดำเนินงาน ผลการทดลองจากการทดลองทราบว่า ในการซักครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีน้ำตาลมีการหลุดของสีน้อยกว่าผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีเขียว จากนั้นเมื่อซักครั้งที่ 3 ไม่มีการหลุดของสี ดังนั้น ผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีเขียวและเปลือกมะพร้าวแก่สีน้ำตาล มีผลต่อการติดทนของสีผ้ามัดย้อม คือ ถ้าผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีน้ำตาล มีการติดทนของสีได้ดีกว่าผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีเขียว
บทที่ 5 นะคะ สรุปผลได้ศึกษาวิธีการทำผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าว การทดสอบการติดทนของสีผ้ามัดย้อมนะคะ จะได้ผลดังนี้ ผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวสีเขียวและสีน้ำตาลมีผลต่อการติดทนของสีผ้ามัดย้อม เปลือกสีน้ำตาลมีการติดทนดีกว่าเปลือกสีเขียวค่ะ อภิปรายผลนะคะ ผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวสามารถใช้แทนเสื้อผ้าในชีวิตประจำวันได้ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ลดต้นทุนการซื้อผ้าย้อมสี ช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน และเป็นการนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และเพิ่มมูลค่าของวัสดุ สุดท้ายนะคะ ข้อเสนอแนะในการนำไปใช้ สามารถศึกษาการทำผ้ามัดย้อมจากวัสดุธรรมชาติ เช่น เปลือกมังคุด กระเจี๊ยบ ต้นคราม ใบหูกวาง ควรคำนึงถึงลวดลาย รูปแบบผ้ามัดย้อมให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ